Let's go เนี่ยติดตั้งอันใหม่อีกอันหนึ่ง <laughs> ดูซิว่าจะเป็นยังไง ไปแล้ว เดี๋ยวโทรบอกแม่ก่อน ยูเทิร์นไม่ได้ก็เลยลงมาซื้อกาแฟซะเลย รู้สึกเหมือนมี อะไรไม่ครบไปสักอย่าง อะไรไม่รู้อะลืม ไปละ สามชั่วโมงติดยาวๆ อุ้ยน่ารักจัง เหนื่อยมาก เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ แล้วแวะกินกาแฟด้วย ง่วง ถึงที่พักแล้วจ้า ที่เดิมที่เคยมานอนนั่นแหละ ไม่ได้จอดรถในร่มด้วย น้องปานตากแดดแป๊บหนึ่งว่าคิดว่าเดี๋ยวออกไป แล้วนั่งพักก่อนยังไม่ได้โทรนัดใครเลย โอเค นอนแป๊บ พักผ่อนตามอัธยาศัยกระปุง เดี๋ยวค่ำแดดลมลมตกนะตอนนี้สว่างจ้าเลยร้อน ค่อยออกไปหาอะไรรับประทานนะจ๊ะ ขอนอนหน่อยนะ เดี๋ยวถอดแว่นก่อน โอ้โหเป็นรอยดังเลย อาบน้ำแล้ว เพิ่งจะหนุ่มทำเข้มเอ็มเหรอ อ่านหนังสือทวนไปจบหนึ่งรอบแล้วนะคะ ปรับแอร์งงๆอยู่ค่ะ เย็นหนาวเกิน หัวยุ่งอ่ะ อ่านหนังสือจบไปหนึ่งรอบนะคะ ก็ นอนเล่นต่อค่ะ แป๊บหนึ่งหลับแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วเลยไปปิดไฟ เปิดแค่ไฟห้องน้ำไว้ตรงนั้น แล้วก็ทีวีมันก็เลยดูสว่างเนาะนั่นแหละ แค่นี้แหละเราจะได้หลับได้ นอนแล้วพรุ่งนี้ ไปสอบ มาลองท้องด้วยอาหารเช้านิดหน่อย แล้วเดี๋ยวก็ไปละ เวลาสิบนาที แล้วมาจอดรถไว้ข้างหน้าที่เดิมที่เราอีกแล้วเดินเข้าไป เดินลึกอยู่เหมือนกันนะ จะกระแลเปียกแหละ แต่ว่า ไม่เอาไปจอดข้างในดีกว่า เดี๋ยวมันจะดูแบบรู้จักเกิน ไม่ต้องรู้จักมาก ฝากของให้อาจารย์เรียบร้อย อันนี้ก็เห็นผู้เข้าร่วมแข่งขัน หลายคนอยู่ แล้วก็ เดินเล่น นิดหน่อย เดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าตึกเลยละกัน เพื่อความชัวร์ สอบเสร็จไปแวะเจอเพื่อนกินข้าวกลางวันกันมาแล้วก็ออกเลย ในเมืองน้ำมันถูกกว่า ศูนย์จุดห้า สตางค์เสียดาย พอออกมาใส่เอเชียแพงกว่า ศูนย์จุดห้า สตางค์เลย นี่นี้เติมแต่ในเมืองก็ดีแหละ เข้าห้องน้ำแล้ว ตอนนี้กำลังหาของกินของหวาน เพราะว่า ลอง เปลี่ยนรสกาแฟดูจากกิน black coffee ไม่น้ำตาลมาตลอดเนาะ แล้วก็ ลองใส่น้ำผึ้ง โอ้โห กลายเป็นหวานเลย ตอนนี้ติดปากเลย แต่ก็ได้มาแล้วหนึ่งแก้ว อยากจะได้ขนมติดไว้เนี่ย ไม่มีอะไรเลยติดเหมือนติดมือสักอย่าง เผื่อขับยาวๆ มองหาอยู่ว่าจะเอาอะไรดี ก็เดี๋ยวทำเวลา พอมืดค่ำแล้วมันจะเมื่อย มันจะเย็น แล้วมันก็จะง่วง พรุ่งนี้ต้องไปเช้าด้วยไง วันสอบ ซุกซักมาก คนโทรมาเต็มเลย โอเค ขับแล้วนะจ๊ะ มา เข้าห้องน้ำบ้านแพมฉี่ใส่ไปแล้วหนึ่งที ไปหาอะไรกินด้วย เพราะว่า เผื่อพรุ่งนี้เลยทีเดียว ไม่ต้องหาแล้ว ลงไปข้างล่าง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้แวะนานไหม กลัวแบบ ทำเวลาได้ไม่นาน จะซื้อเลย แล้วกลับบ้านแล้วนอนเลย จบปิ๊ง เคตามนั้น ถึงบ้าน อาบน้ำแล้ว เก็บกระเป๋าเข้าของเข้าที่เรียบร้อยเป็นไงโคตรไวอะ เตรียมอาหารสำหรับพรุ่งนี้อีกยาวไกลมากพรุ่งนี้สอบด้วยอะทั้งอาทิตย์เลย แต่ว่าวันพฤหัสคงจำเป็นจะต้องลาจริงๆเพราะว่าต้องไปสัมภาษณ์ โอเค แต่ของเก็บเรียบร้อยหมดละ เตรียมวันนี้ขอนอนนะพรุ่งนี้ต้องตื่นไปแต่เช้ายาวๆเลย ทำธุรกงธุรการแม่ด้วยงั้นพักผ่อนแล้วนะเสาร์อาทิตย์นี้แค่นี้ก่อน ไม่ไหวแล้ว น่าจะสลบในเร็วๆนี้